สวัสดีจ้า ตื่นเช้ามากัน ย่าง ออกกำลังกาย โอ้เสียงนกเสียง เห็นผักขี้เหล็กก็เก็บไปนำแล้วพี่น้องโอ้ยนี่ ยอดที่ต้นยอดแดงๆ เก็บผักขี้เหล็กไปนำออกกำลังกายไปในตัว ฝูงนกคือหลายแท้เนาะเสียงฮ้องแซวๆ ฝูงนกก็ออกจากรัง ไปหากิน คือคนคือมนุษย์นั่นล่ะ นกก็ได้สัตว์ก็ได้ เห็นยอดผักขี้เหล็กก็เก็บพร้อม ให้เพิ่น ย่างมาเป่าๆ โอ้ยมดก็มาหลายแท้ โอ้ หมดแดง ยอดผักขี้เหล็กจ้ะพี่น้อง ขนาด มันก็สวยแน่ล่ะเด้พี่น้องตะเว็นก็ขึ้นเพราะหยังยังหนาว ยังหนาวยังเย็นอยู่โอ้ อากาศก็ได้ เฮ็ดจั่งใด ย่างไปเรื่อยๆ มดแดงก็กัดให้มดแดงมัน ย่างไปทางป่านี่ก็น่ามีตอผักขี้เหล็กอีกบ่ ก็ได้ตื่มกัน ย่างออกกำลังกายไปในตัวนะจ้ะพี่น้องเอ้ย หม่องป่าหม่องดงไปจั่งซี้ล่ะ ทางนี้ก็ทุ่งนาทุ่งนา เอ๊ะ เอ๊ะเอ๊ะ น้ำอันนี้คือหลายแท้ น้ำ หัวหยงๆ ฝูงนกพี่น้อง ลอยน้ำอยู่แซวๆเลยพี่น้อง ฝูงนกฝูงนก นกอีหยังเนาะแบบนี้ เอิ้นนกอีหยังเนาะ โอ้ ผมหุบน้ำซะ โอ้เสียงยาง ใบไม้แห้งพี่น้องเอ้ย ความคำนี่ เหยียบใบไม้แห้งโอ้ตองแห้ง มันก็เป็นธรรมชาติบ้านนอกบ้านนาเฮาแหละพี่น้องเอ้ย พี่น้องเห็นนก โอ้ย พี่น้อง บินไปทางพุ่นเบิดล่ะ สวยสวยสวยงามสวยงาม ฝูงนก นกอีหยังดอกพี่น้องบ่ฮู้ชื่อ ฝูงนกสวยงาม แล้วดูต้นฝูงนกสวยๆ ต้นไม้ห่มหม่องพักหม่องเซาฝูงนก ฝูงนกอยู่เทิงหัวพี่น้อง หลายคัก โอ้ยมดกัดมดแดงก็กัดเพราะมดแดง เหลื่อมตาแสงอาทิตย์ก็เห็น ถ่ายติดบ่ ส่ำนี้ก่อนนะจ้าพี่น้อง สวัสดีค่ะ